ย ให้พ่อดูเหรอ ให้พ่อดูเหรอ พ่อจ๋าดูเล็บหอมสิ ปิดเสียง
ไหน
ปิด ปิดก่อน
ว้าย สวยจังเลย เอ อา <laughs>
<chuckles>
อื
เล็บหล่นแล้ว
ม เล็บเลยแหละ
อ้าว เล็บหล่นแล้วเหรอ
ใครชื่อหนูไหมอะ
เฮ็ดได้จั่งใดขนมนี่มันเฮ็ดเล็บเองมัน
เออ
ว่า
เออ มันเฮ็ดตั้งแต่ยามพู้นแล้ว ตอนที่ซื้ออะ เออ
เออ
ไหนดูเล็บหน่อย เล็บกินได้ด้วยเหรอ
บ่เคยได้หยังล่ะข้าวแลง
เล็บกินได้ด้วยเหรอ น่ะ เล็บหล่นแล้วเหรอ
โดนแล้วเหรอ
กินยังอ่ะอันหล่นแล้วคืนกิน
เล็บกิน อ้ำ กินข้าวด้วย โอ้โฮ เล็บยาวจัง เล็บยาวจังเลย
เล็บ เล็บยักษ์
<chuckles> โอ้
อ้อ
เล็บ เล็บกินได้ไหม
กินไอติมมึงหันก็กินไอติมเจ้าก็ไอติม
เออ
ไอติมก็ขนมในกลางแรกก็ไอติมอีกก็ขนมนี่อีก
อืม มัก มันมักของเย็นเย็น
อือหือ
มักกินของเย็นเย็น ไอติมจั่งซั้น น้ำแข็ง
บ่มีหยังแล่นร้านค้าเอาแต่ไอติม
เออ ไปตลาดคือกัน จูงมือแต่ไปหารถไอติม
เออ
ตาดีดีเดะเห็นรถไอติมน่ะ
ฮ้วยคนมันแสวงหา
มันมัก มักเย็นเย็นน่ะ
แต่ความบังคับพ่อใหญ่ก็เจ็บขา
หัน หันกล้องแหน่ จักเป็นหยังจั่งเจ็บขา
อือ
กินด้วย ให้แม่กินด้วย อาม เล็บกินได้ เล็บยาวจัง เล็บกินได้ด้วย โอ้โฮ กินได้ไหมอะเล็บอะ อ้าว กินเล็บแล้ว หอมกินเล็บแล้ว <chuckles> กินเล็บแล้วเหรอ ไหน กินเล็บแล้ว ฝนตกอยู่บ่ทางพู้น
อ่ะเร็วเลยกินข้าวด้วยเร็วๆอ่ะกินคำนี้ก่อนนะยายเอาน้ำให้โอเคไหมโอ้ยยังไม่กลืนเลย
เคี้ยวแล้วก็กลืน ใครซื้อหนมให้ ใครซื้อหนมให้หอมอะ ได้ยินไหมแม่ถามอะ ใครซื้อหนมให้ ยาย แล้วหอมดื้อไหมอะ
ไปก็สิว่าแต่ลูกกะตาอันใหญ่ๆแล้วสิเอามาหยังมันแฮ่งอันตรายเบิ่งในโทรศัพท์เขาบ่ให้กิน
ปากกาอิหยัง
อันที่เป็นลูกตาน่ะ
อ๋อมันเป็นเยลลี่
ขนม
มันเป็นเยลลี่
เขาบ่ให้กินอันตราย
เออ เขาย้านมัน อั่น เป็น มันหลุด มันเมินเมินเนาะ มันก็สิหลุด
บ่ให้แล้ว
โอ้ หลุด เล็บกินได้